มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป นัทมีเรียออกมาเปิดใจครั้งแรกได้เลิกรากับอั้มอธิชาติปิดฉากความรัก สิบห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากมีข่าวลือหนาหูมาพักใหญ่ และย้อนกลับไปเมื่อ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อั้มอธิชาติได้กล่าวคำสัญญาในงานแต่งว่า รู้จักเขามา ห้า ปีแล้ว วันที่ผมยังเป็นเด็กกว่านี้ วันที่ผมยังมีความรับผิดชอบน้อยกว่านี้ วันที่ผมยังไม่โตมากกว่านี้ วันที่ผมได้อยู่ใกล้เขา ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีต่อครอบครัวแล้วก็ต่อคุณแม่ ผมอยู่ใกล้คนดี ก็ทำให้ผมจิตใจเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นและสัญญาว่าผมจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ จะรักตลอดไปรักเสมอนะครับ เปิดคำมั่นสัญญาที่อั้มให้ไว้กับนัทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ